ที่ในข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเที่ยงวันนี้ โค้ชโย่งจัดหนักดึง 3 แข้งช้างศึกชุดใหญ่ดวลเวียดนามให้จงได้ โดยงานนี้ทางวรวุฒิศรีมะฆะกุนซือทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปี จัดทัพใหญ่ดึงธนวัฒน์สุภนัทและก็กฤษดาลุยศึกฟุตบอล AFC U23 ปีเอเชียนคัพ 2022 ในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดU23 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะอยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมสำหรับรายการใหญ่ AFC U23 ปีเอเชียนคัพ 2022 และจะมีการแข่งขันที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยจะประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติเวียดนาม วันที่ 2 มิถุนายนนี้ ซึ่งโค้ชโย่งนั้นเปิดเผยล่าสุดนะฮะ ต้องการดึงตัว 3 ผู้เล่นจากทีมชุดใหญ่อย่างทางเจ้าหนูกัน ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร มิดฟิลด์จากทางเลสเตอร์ซิตี้ทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุพนัทเหมือนตากองหน้าบอลดิคิชของเมืองไทยจากสโมสรบุรีรัมย์และก็กฤษดากาแมนปราการหลังทีมชาติไทย ชุดแชมป์ AFF Cup 2020 จากทางชลบุรี FC โดยกันนี้เขาคนนี้เข้ามาเป็นแกนหลักของทีมชาติไทย ชุดลุยศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชีย แต่ต้องรอดูกันว่าพวกเขาจะต้องเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่หรือไม่ เพราะการแข่งขันของทีมชาติไทยชุดU23 ปี และก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่ในช่วงเวลาเดียวกัน โดยเรื่องตัวผู้เล่นตอนนี้จากทีมงานนะฮะทั้งชุดใหญ่และก็ชุดU23 ปี list รายชื่อออกมา จะมีผู้เล่นในกลุ่มคาบเกี่ยวทั้ง2ชุดอยู่ 3 คน คือธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้ สุพนัทเหมือนตาจากทางบุรีรัมย์และก็กฤษดากาแมนจากทางชลบุรี FC ซึ่ง3คนนี้จะต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้งมาว่าผู้เล่นในกลุ่มนี้จะลงทำหน้าที่ในทีมชุดไหนกันแน่ แม้ว่าทั้งสองรายการจะแข่งขันที่อุซเบกิสถานเหมือนกัน แต่คงไม่สามารถลงทะเบียนผู้เล่นได้ทั้งสองรายการหรอกนะ เพราะฉะนั้นจะต้องตกลงให้ชัดเจนมาว่าจะให้ผู้เล่นคนคนนั้นแข่งขันรายการใดนะผมเป็นว่างานนี้ถึงทางแยกอีกครั้งที่ทีมชาติไทยจะเลือก3หนุ่ม3มุมคนนี้เล่นกับชุดใหญ่ หรือเล่นกับชุดU23 ปีกันดี งานนี้ต้องรอดูกันต่อไป เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เจลีกยกเมสซี่ไทยท็อปแห่งอันซูโรเนโรโดยฝ่ายจากการแข่งขันเจลีกลีกฟุตบอลของญี่ปุ่น ยกทางชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทย คือ top player แห่งทัพอันซูโรเนโรโดยทางเจลีกยกให้ทางชนาธิปนั้นคือแข้งระดับท็อปของคาวาซากิฟรอนตาเล่ร่วมกับเหล่าแข้งตำนานของทีมรวมแล้ว 6 คนในครั้งนี้ โดยหนึ่งในนั้นนะฮะก็คือเคนโงะนากามุระกองกลางตำนานทีมชาติญี่ปุ่น โดยชนาธิปสงกสินเข้ามาเป็นแกนหลักสำคัญของทีมเจลีก 4 สมัยในฤดูกาล 2022 นี้ เป็นว่างานนี้นะผมชนาธิปสงกระสินนั้นก็เริ่มไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเหลือแค่ว่าทำสกอร์ได้ผมว่างานนี้ชนาธิปเปี้ยงป้างอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มุมมองเวียดนามคว้าแชมป์เหนือไทยอยู่ 19 ปี โดยกันนี้เรามาย้อนความหลังกันหน่อยว่าแฟนบอลเวียดนามนั้นเขาจะว่าอย่างไรหลังที่ทีมพวกเขานั้นชนะทีมชาติไทยชุดอยู่ 19 ปี 1-0 ในตอนนั้น เรามาดูกันที่คอมเมนต์ที่ 1 นะฮะเชียร์นักรบผู้กล้าที่เต็มไปด้วยพลังไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไรพวกคุณชนะใจแฟนๆชาวเวียดนามนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจะคว้าชัยเหนือไทยได้อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อมาถือเป็นเรื่องน่ายกย่องสำหรับความกล้าหาญและความอุตสาหะของเด็กๆในการต่อสู้ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมานักเตะรุ่นนี้สูงมีเทคนิคดีมีความอดทนสูงและมีกลยุทธ์ที่ดีคู่ควรแล้วสำหรับราชาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามของเราได้แชมป์แล้ว คอมเมนต์ต่อมาดูเหมือนว่าช้างศึกจะมีความได้เปรียบที่โดดเด่นในด้านบุคลากรและความแข็งแกร่งทางกายภาพเอาเลยหนุ่มๆชุดU23 ปีเวียดนามคุณเอาชนะโควิดเอาชนะตนเองเอาชนะความยากลำบากสมควรได้รับเกียรติให้เป็นแชมป์ในดวงใจของแฟนๆที่วิเศษยิ่งกว่าเดิมนะ คอมเมนต์ต่อมาปีฟุตบอลเริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงต้นปีพวกเขาชนะทีมจีนในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกฟุตบอลหญิงเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของ WC U23 ปีชนะ SEA Championship เราคือผู้ชนะในความตั้งใจศรัทธาและไม่ยอมแพ้ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะU23 ปีเวียดนามในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแนวรับของเวียดนามเยี่ยมมากเมื่อพวกเขาคว้าแชมป์ได้โดยไม่เสียแม้แต่ประตูเดียวยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาเฮ้ยฉันคิดว่าประเทศไทยเล่นดีกว่านะ คอมเมนต์ต่อมาเราชนะแล้วมีความสุขเป็นอย่างมากนะ คอมเมนต์ต่อมาตามที่ฉันทำนายเอาไว้ทีมชาติไทยชุดU23 ปีได้เหรียญเงิน คอมเมนต์ต่อมาU23 ปีครั้งนี้พวกคุณเก่งมากเวียดนามแชมเปี้ยนชิพนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยU23 ปีเวียดนามสู้และก็คว้าชัยชนะอย่างเหนียวแน่นในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาดังนั้นเพื่อนชาวไทยจึงไม่รู้ว่าจะเอาชนะเวียดนามได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาไทยไม่กล้าพาชุดU21 ปีหรือ U23 ปีมาด้วยเพราะกลัวแพ้จะทำให้ท้อและทำลายทั้งรุ่นถ้าอายุ 19 ปีแพ้แฟนบอลไทยยังมองว่ายังเด็กอยู่นะ คอมเมนต์ต่อมาในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาเรานั้นไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยระดับทีมได้ยกเว้นการแข่งขันที่เป็นมิตรของ คิงส์คัพ ในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันโค้ชดินเดนำได้รับรางวัล 2 ครั้งเราควรใช้โค้ชต่างชาติต่อไปอีกไหม คอมเมนต์ต่อมาทีมชุดU23 ปีของเรานั้นสร้างสถิติเล่น 4 นัด มุ่งสู่แชมป์โดยไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว ขอแสดงความยินดีในครั้งนี้ด้วยนะ เป็นว่านี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามที่ย้อนหลังไปเมื่อเขาสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ 1-0 ในช่วงตอนนั้น เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ฟีฟ่าเดย์ช้างศึกลงล็อกชุดใหญ่เตะ 2 นัดU23 ปีลุยดูไบคัพ 3 นัด โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และก็ชุดU23 ปี ได้บทสรุปโปรแกรมฟาดแข้งกันในช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 มีนาคม โดยช้างศึกชุดใหญ่เตรียมจะเซ็นสัญญาฟาดแข้ง 2 แมตช์นะฮะ ส่วนชุดU23 ปีเตรียมจะบินไปลุยศึกดูไบคัพคาดได้เตะ 3 นัดในครั้งนี้ โดยความเคลื่อนไหวของช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และก็ชุดอายุไม่เกิน 23 ปี ที่จะมีโปรแกรมลงอุ่นเครื่อง และก็ลงเตะในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนที่จะถึงนี้ ระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 มีนาคม ล่าสุดทางพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยผ่านสื่อแล้วว่า ในเวลานี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยืนยันได้แล้วว่าจะมีเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดในประเทศไทย แต่ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยว่าจะเป็นทีมอะไร เพราะยังไม่เซ็นสัญญา คาดกันว่าจะสามารถเปิดเผยอย่างเป็นทางการในช่วงสัปดาห์นี้ ซึ่งสมาคมเองก็พยายามเลือกทางเดินและก็เลือกทางดีสุดนะฮะสำหรับทีมชาติไทย โดยได้ติดต่อเอาไว้ 2 ทีม แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณปัจจุบันนี้กันอีกด้วย ส่วนประเด็นที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าจะเป็นคีร์กิสถานกับมาเลเซียนั้น เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลได้กล่าวมาว่า เนื่องด้วยสถานการณ์เปลี่ยนไปในเงื่อนไขมาตรการโควิด -19 ดังนั้น 2 ทีมจึงเปลี่ยนแผนเลือกเดินทางไปอุ่นเครื่องกับทางประเทศที่มีความสะดวกกับทางมาตรการโควิด -19 สำหรับตัวเองมากกว่า ซึ่งมาเลเซียเองก็ส่งหนังสือแจ้งมาว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนสำหรับช่วงฟีฟ่าเดย์มีนาคมนี้ แต่หากเป็นครั้งต่อไปก็ยินดีจะมาเตะกับไทยนะ ขณะที่เรื่องของโปรแกรมทีมชาติไทยชุดU23 ปี ผาทิตได้กล่าวมาว่าไทยตอบรับคำเชิญไปแข่งขันดูไบU23 ปี International Cup 2022 มีการเซ็นสัญญากันแล้วทัวร์นาเมนต์นี้ไทยจะได้แข่งกันแน่ๆ3แมตช์โดยเจ้าภาพจัดแข่งแบบประกบคู่ มีการหาแชมป์และจัดลำดับกันด้วยในครั้งนี้ สำหรับทางศึกดูไบครับล่าสุดมี 10 ชาตินะฮะประกอบไปด้วย UAE เวียดนาม ไทย โครเอเชีย จีน ซาอุดิอาระเบีย อุซเบกิสถาน ญี่ปุ่น กาตาร์ และก็อิรัก ได้ประกบคู่แล้ว ไทยจะเตะในวันที่ 23 มีนาคม พบกับทางโครเอเชีย และวันที่ 26 มีนาคม พบกาตาร์ จากนั้นจะจัดอันดับแมตช์นะฮะที่ 3 วันที่ 19 มีนาคม 2565 กันตามต่อมานั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า AFC ตรวจสนามเชียงรายก่อนจะรับเป็นเจ้าภาพศึก ACL โดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผอ.ปัน ชิตวันชินอนุวัฒน์ผู้อำนวยการสโมสร พร้อมเจ้าหน้าที่สโมสรลีโอเชียงราย ได้ตอบรับชาฮิน บรามานี ผู้จัดการฝ่ายการแข่งขัน สมาคมฟุตบอลแห่งเอเชีย พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย บริษัทไทยลีกจำกัด เข้าตรวจเช็คความพร้อมของสนามลีโอเชียงรายสเตเดียม หลังได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม J ในรายการ 2022 นี้ โดยมาตรการตรวจในครั้งนี้เป็นการแนะนำข้อมูลต่างๆที่ทางสมาคม หรือว่าสนามแข่งขันต้องปรับให้ตรงกับมาตรฐานของ AFC ก่อนที่จะมีการประกาศอนุมัติให้เป็นเจ้าภาพอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันนี้หลังปรับปรุงเสร็จสิ้นแล้ว โดยทางลีโอเชียงรายอยู่กลุ่ม J ร่วมกับทางเชียงไฮ้พอสลีโอเชียงรายคิชชี SC และก็ผู้ชนะระหว่างวิสเซลโกเบกับทางเมลเบิร์นวิกตอรี่ สำหรับการแข่งขันนั้นจะมีขึ้นทั้งหมด 6 แมตช์นะฮะในวันที่ 15 เมษายนที่ถึงนี้ถึง 1 พฤษภาคม และจะนำทีมแชมป์กลุ่มพร้อมอันดับ 2 ดีที่สุด 3 จากทั้งหมด 5 กลุ่ม ผ่านเข้าไปรอบน็อกเอาท์ต่อไปในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 4 มีนาคม 2565 โดยใช้บอลครั่งฟุตบอลไทยครับ